คุณนภาพรครับ สวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหวันนี้
ครับ
ยังไงดีคะพี่มีอะไรเด็ดๆบ้างไหมคะ
ดูดีครับ ตลาดดูดี ตลาดดูดี ก็ย้อนมานิดนึงว่า คือถ้าเกิดเราอย่าไปสนใจดัชนีมากนะครับให้เลือกที่ตัวหุ้น
ค่ะ
แล้วเราจะชนะตลาดไม่ยากนะครับถ้าเกิดย้อนหลังไปเนี่ยจะเห็นว่า
เน้นหุ้นเนาะ ค่ะ
หุ้นที่ผมให้ในรายการเนี่ยหลายตัวมันขึ้นมาค่อนข้างดี นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง SCI ธนพิริยะ
ค่ะ
KGP 30 ที่เราให้ต่อเนื่องเนี่ยมันก็มาดีหมดอ่ะ
อ่า
เพราะถ้าเกิดเราเป็นมัวแต่อิงดัชนีอยู่เนี่ยทำให้เราไม่ได้หุ้นนะ
ไม่ได้เงินด้วย
แนะนำว่ายังไงก็ให้เน้นไปที่ตัวหุ้นไว้เป็นหลัก
<laughs> ค่ะ
นะครับมันจะทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะการเน้นตัวหุ้นมันคือการดูทั้งในแง่ของพื้นฐานดูในแง่ของเทคนิคดูในแง่ของกลยุทธ์ประกอบกัน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามัวแต่มองเซ็ตเช้าเซ็ตแดงๆเนี่ยอะไรเงี้ยไม่มีใครกล้าซื้อหุ้นครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันทำให้เราเสียรอบนะ
เสียโอกาสด้วยนะ
เน้นนะครับฟังในรายการนี้ นักวิเคราะห์ท่านไหนก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่ขอให้ท่านเน้นในการดูหุ้นมากกว่าดูเซ็ตจะทำให้ท่านเลือกหุ้นได้นะฮะ
อ่า ค่ะ
ก่อนที่จะแจกหุ้นวันนี้ขอเน้นย้ำไปที่งานสัมมนาที่หนึ่งครับคุณนาพร
ได้ค่ะ
งานสัมมนาที่มีจัดนะครับวันที่30
อืม
มกรานี้
ค่ะ
นะครับตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะครับมี
อืม
อาจารย์หมอไพศาล นะครับโหราศาสตร์นะดวงหุ้นนะครับชื่อดังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นสัมมนาแล้วก็ผมก็จะขึ้นสัมมนาด้วย
อื
นะฮะ
ม
อาจารย์กระซิบมานิดหนึ่งว่า
ค่ะ
หุ้นเนี่ย ไม่ลงมากกว่านี้ เท่าไหร่
อ๋อ
ต้องไปฟังกันว่าเป็นยังไงแล้วก็ อาจารย์เนี่ยให้หุ้นเป็นรายวันเป็นรายเดือนครบ12 เดือนเลย
ค่ะ
นะครับต้องไปฟังนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ฝากโทรด่วนเลยนะครับศูนย์ อะไรเนี่ยมีเบอร์นะครับเบอร์ที่จะให้ก็คือ084 นะครับ77444นี่คือ1เบอร์
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับและอีกเบอร์นี้ก็คือ
อืม
082นะครับ713 9414นะครับโทรเบอร์ไหนก็ได้รีบๆโทรนะครับเดี๋ยวเต็มแล้วก็
ค่ะ <laughs>
น่าเสียดายนะครับ
ค่ะพี่
0847777444
ค่ะ
แล้วก็0827139414ครับ
ได้ค่ะ
ตัวนะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับ
<laughs> ค่ะ
หุ้นที่จะให้วันนี้ จริงๆแล้วเมื่อตอนบ่ายผมให้หุ้นตัวหนึ่งใบแรงดีนะครับผมว่าจะให้ตอนเย็นเลยไม่ให้นะเมื่อตอนบ่ายให้หุ้นตัว J ไปตอนนี้ขอเปลี่ยน
เปลี่ยนนะคะ
ว่าตอนนี้ property จะเริ่มมา
ค่ะ
ตัวที่จะให้ตัวนี้เนี่ยผลประกอบการไตรมาส 4จะก้าวกระโดดครับ
อืม
แล้วก็ราคาหุ้นยังแดงๆอยู่เลย
ค่ะ
ราคาหุ้นต่ำกว่า book value ค่อนข้างมาก ตัวนี้ก็คือตัวปรินสิรินะครับ
ปรินสิริ
ปรินสิริตัวนี้เงียบไปนานนะครับไตรมาส 4เนี่ยคือปรินสิริเนี่ยเขาได้ผู้ร่วมทุนใหม่แล้วคือกลุ่ม KGN นะครับ
ค่ะ
เขามีคอนโดจำนวน2แท่งมูลค่าหลายพันล้านครับที่พร้อมไตรมาสที่4แล้วคาดว่าไตรมาส4โอนเยอะพอสมควรที่เป็นคอนโดของกลุ่ม
อือฮึ ค่ะ
KPN ที่โอนเข้ามาในกลุ่มของปรินสิริ
อืม
และทำให้ปรินสิริเนี่ยพลิกเป็นกำไรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ book value ของปรินสิริ อยู่ที่3บาทครับ
ค่ะ
ราคากระดานตอนนี้บาท30เอง นะฮะติดไม้ติดมือกันนิดนึงหุ้นที่ลงต่ำๆแบบนี้
อืม
ผมว่าความเสี่ยงต่ำนะครับโอกาสได้เปรียบค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ผมให้แนวต้านปรินสิริไว้ที่1.48 บาทครับ
บาท 48
ลองถือสัก 2-3 วันดูซิว่าเป็นยังไง แล้วก็แนวในการคัดถ้าเกิดหลุด1.25
อืม
บาท เราหนีนะครับ
1บาท25นี่นะคะ
ครับ แนวต้าน 1.48 นะครับเป็นหุ้นที่น่าสนใจกับกระแสผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
4 แล้วก็ property น่าจะกลับมา
โอ้โห
นะครับ
พี่เด็กแนวแนะนำนี่หุ้นวิ่งเลยนะคะ
วิ่งเลยนะครับตัวปินนะครับย้ำว่าเป็นตัวปิน
<laughs>
นะครับก็วันนี้ฝาก1ตัวครับปินสิริครับ
ค่ะ หนึ่งตัวได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ